ครับสวัสดีครับพบกับช่องตะลอนดู Channel นะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับผม มา ดูวิธีการจัดการคอกวัวนะครับผม ในฟาร์มของผมเองนะครับเกิดมีฟาร์มนะครับตั้งอยู่ที่ นะครับบ้านสำโรงตำบลศรีรงอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ก็ได้จดทะเบียนจัดตั้งฟาร์มวัวนะครับด้วยชื่อ เกิดมีฟาร์มนะครับ หรือ โลโก้ฟาร์มคือ KM5 นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับให้ แฟนๆช่องตะลอนดู Channel นะครับมาดูวิธีการจัดการฟาร์มนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับฟาร์มเราก็เป็นฟาร์มบ้านๆนะครับแต่ว่าวิธีการจัดการของเราจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะสะอาดไหมนะครับ แล้วก็ มีการนะครับจัดเตรียมอะไรไว้บ้างให้กับวัว นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนที่จะนะครับรับชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามให้กับช่องตะลอนดู Channel ของเราด้วยนะครับไปดู ครับผมก็พาทุกท่านนะครับ มาดูวิธีการจัดการฟาร์มนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับหลายคนอาจจะนะครับงงว่าอ้าวฟาร์มทำไมวัวไม่ได้อยู่ในคอกนะครับไม่ได้เลี้ยงแบบกักนะครับเราเลี้ยงแบบกักด้วยครับแต่ว่านะครับ ช่วงนี้นะครับเราก็ปล่อยให้วัวไป กินอาหารสดนะครับหรือว่าหญ้านะครับที่เกิดตามธรรมชาติแล้วก็ นะครับได้ปลูกไว้นะครับ ตอนนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาดูวิธีการจัดการฟาร์มนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูกันครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อันนี้ก็คือตอนนะครับ เย็นนะครับตอนเย็นประมาณสัก5 โมงนะครับอันนี้ก็คือคอกที่1นะครับผมเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับภายในนะครับฟาร์มวัวนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้คือคอกวัวนะครับไม่ได้ทำใหม่นะครับผม ไม่ได้ทำใหม่นะครับเป็นคอก เก่าแล้วนะครับได้3 ปีแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็ ไม่ได้ชมนะครับคอกตัวเองหรือฟาร์มตัวเองนะครับเป็นฟาร์มที่ สะอาดครับสะอาดนะครับนะ เห็นไหมครับคุณพ่อนะครับได้จัดการฟาร์มนะครับเป็นอย่างดีนะครับผม นะครับก็เป็นคอกบ้านๆครับใช้งบประมาณแบบประหยัดนะครับแต่ว่าการดูแลนะครับคอกวัว นะครับก็ดูแลอย่างมาตรฐานนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าอ้าวทำไมไม่เทปูนหรือลาดปูนหรือลาดพื้นนะครับเราไม่ได้เทนะครับนะ หนึ่งเลยครับไม่อยากเทครับเปลืองงบประมาณ2ถ้าเราเทไปแล้วนะครับวิธีการจัดการนะครับอาจจะไม่ค่อยดีเท่ากับนะครับสิ่งที่เรา ทำอยู่นะครับแต่หลายท่านนะครับอาจจะเทก็ไม่เป็นไรครับผม อาจจะดีกว่าฟาร์มของผมก็ได้นะครับให้ดูพื้นนะครับอันนี้คอกแรกนี่ครับน้ำครับอ่างน้ำ นะครับนี่อ่างน้ำนะครับ เป็นพื้นดินนะครับปกติ นะครับถ้าวัวนะครับ ถ่ายตอนไหนนะครับอุจจาระตอนไหนนะครับหรือว่าขี้ตอนไหนครับก็จะเก็บช่วงเช้านะครับช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับเราจะเก็บช่วงเช้ากับช่วงเย็น นะครับช่วงเช้านะครับก็เก็บ ช่วงเย็นก็เก็บก่อนที่จะเอาวัวเข้านะครับอันนี้ข้อต่อไปนะครับ ข้อดีข้อเสียของคอกปูนกับคอกดินเป็นยังไงครับก็หลายๆคนอาจจะเทปืนหรือเทพื้นปูนหรือว่า นะครับทั้งหมดเลยก็ได้นะครับแต่ที่นี่ไม่ได้เทครับบางฟาร์มก็อาจจะเทครึ่งหนึ่งนะครับหรือว่า ปล่อยเป็นดินครึ่งหนึ่งนะครับเทปูนก็มีประโยชน์ครับหนึ่งในการทำให้วัวนะครับ เล็บของวัวจะได้ขัด ของเขานะครับขัดเล็บของเขาได้ดีนะครับขัดเล็บนะครับแต่เวลาลุกเวลาอะไรอาจจะเจ็บตัวนะครับหรือเป็นรอยขูดรอยด่างที่วัวก็ได้นะครับแต่พื้นดินนะครับอาจจะนะครับ ดีตรงที่ว่านะครับ ไม่ได้ขูดขีดนะครับตัววัวนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้ ต้องใช้น้ำฉีดราดมูลสัตว์หรือ ขี้ของมันออกไปนะครับ สังเกตดูว่านะครับถ้าขี้วัวหล่นใส่ปูนนะครับมันจะแห้งแล้วก็ติดพอติดปุ๊บมันก็เอาออกยากนะครับ จะใช้เวลานานนะครับโดยการใช้น้ำฉีดนะครับแล้วก็ขัดแต่ถ้าเป็นพื้นดินนะครับผม นี่ครับทุกคอกเลยครับไม่มี มูลสัตว์หรืออึสัตว์หรือขี้สัตว์นะครับของวัวนะครับ คุณพ่อได้เก็บนะครับตอนเช้าแล้วก็ก่อนเอาวัวเข้าคอกนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าใช้ปูนก็นะครับมันก็ไม่ค่อยสะอาดเนาะผมใช้คำว่าไม่ค่อยสะอาดนะครับหลายๆฟาร์มอาจจะมีพนักงานหรือคนงานคอยดูแลอาจจะขัดปูนพื้นปูนได้นะครับ แต่ที่นี่ นะครับไม่ได้ลาดปูนนะครับหนึ่งประหยัดงบครับนะครับสองนะครับในการเก็บมูลสัตว์หรือขี้วัวนะครับจะเก็บได้ดีนะครับเพราะว่าดินก็คือว่าเราเอาที่ตักนะครับตักขี้วัวเสยขึ้นนะครับหรือว่า นะครับล้วงขึ้นเซาะขึ้นนะครับใส่บุ้งกีนะครับแล้วก็ใส่รถเข็นนำไปทิ้งนะครับหลายท่านว่าโอ้ทำไมคอกสะอาดจังครับสะอาดอยู่แล้วครับผมนะครับมีคนงานดูแลนะครับคุณครับ ดูแลฟาร์มตลอดนะครับ นี่นะครับ หลายคนว่าเอาขี้สัตว์หรือมูลวัวไปไว้ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรามาดูก่อนนะครับวิธีการจัดการฟาร์มนะครับ ข้อดีนะครับ ผมคิดว่าไม่ต้องลาดพื้นปูนครับดีครับในความคิดของผมนะครับสองข้อเสียของคอกของผมนะครับคอกของผมนะครับหรือว่าฟาร์มของผมเอง คือ เวลาฝนตกนะครับมันจะเปียก เพราะอะไรครับนี่ครับเราไม่ได้ต่อหลังคาออกมานะครับอันนี้คือข้อเสียนะครับเห็นไหมครับ เราไม่ได้ นะครับพูดถึงข้อดีของฟาร์มเราทั้งหมดนะครับนี่ครับเราพูดถึงข้อเสียด้วยนะครับแต่ถ้าเติมหลังคาออกมานะครับสักนะครับ2 เมตรนะครับก็จะสมบูรณ์แบบนะครับน้ำฝนก็จะไม่เข้านะครับช่วงหน้าฝนนะครับจะดูนะครับคอกวัวลำบากนะครับในฟาร์ม ของเรานะครับ ข้อเสียตรงนี้เองครับผมนอกนั้นดีหมดครับ บางคนเห็นรางนะครับเดี๋ยวเห็นรางอาหารนะครับ ทำไมถึงทำแบบนี้นะครับลึกจังลึกครับดีครับอย่าไปทำตามฟาร์มที่แบบว่า เห็นในคลิป นะครับในฟาร์มใหญ่ๆนะครับจะทำแบบ slope นะครับก่อใหญ่จริงแต่ว่ามันตื้นครับ อันนั้นใส่หัวอาหารหรือว่าฟางหรือว่าใส่หญ้าหมักหรืออะไรมันได้น้อยครับผม ผมเห็นหลายๆคอกนะครับในหมู่บ้านนะครับไปดูไปเลียนแบบแต่ฟาร์มใหญ่ๆเขาไอ้ทำเป็นแบบรางแบบ slope นะครับโค้งๆดูเหมือนจะใหญ่จะลึกแต่ที่จริงไปดูใกล้มันตื้นครับผมแต่ รางอาหารผมคือทำลึกไว้เลยนะครับผม นี่ครับ นำฟางมาใส่ให้วัวนะครับ ก่อนที่จะเอาวัวเข้าคอกนะครับเห็นไหมครับ มันเก็บอาหารได้เยอะครับผม ใส่หญ้าเต็มนี่ครับ ใส่ฟางเต็มนะครับ เอาอาหารนะครับให้นะครับในถัง นะครับวางให้เขากินนะครับก็ ดีครับผม เห็นไหมครับสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับผม ผมพามาดูนะครับ มีทั้งหมด มี1คอก นะครับกับอีก5ช่อง1 2 3 4 5 6ช่องครับ1คอกกับ6ช่องครับผม1คอกกับ6ช่องนะครับ อนาคตถ้าถูกเลขครับถูกหวยก็อาจจะต่ออีกครับผม ฝั่งตรงข้ามกันครับสัก4ช่องครับ เอาไว้ ให้มีเงินมีทองก่อนนะครับผมอันนี้วันนี้คลิปนี้นะครับพามาดูวิธีการจัดการนะครับ ของฟาร์มวัวนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามูลสัตว์มันไปไหนนะครับ ก็ ก่อนที่จะไปดูนะครับ มูลสัตว์ที่เราเก็บไว้อยู่ตรงไหนนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปด้วยนะครับ นี่ครับผม เราเอามูลสัตว์หรือว่าขี้วัวนะครับ มากองไว้ตรงนี้นะครับผม มากองไว้ตรงนี้นะครับตากแดดไว้ครับผม สูงมากครับผมสูงประมาณ2เมตรครับ สูง2เมตรนะครับผม เทกันไว้นะครับเทไว้ เห็นไหมครับอันนี้คือขี้วัวนะครับหรือมูลวัว ติดต่อสอบถามนะครับ ได้เลยนะครับใครอยากจะเอามูลสัตว์นะครับหรือขี้วัวไปลงนานะครับในช่วงหน้านี้นะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ทางเบอร์นะครับ098 649 3652นะครับผม ติดต่อมาได้นะครับนี่ครับ คือมูลของวัวหรือขี้วัวนะครับผม เยอะมากเลยครับผมให้ดูครับผม นี่ครับ มันแห้งครับแห้งครับ ใครอยากได้ก็ นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับตั้งอยู่ที่บ้านสำโรง ตำบลศรีโรงอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม ครับยังไงก็นะครับเอื้อมมือไปกดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับนะในการถ่ายทำคลิปนะครับ ยังไงผมก็ฝากไว้นะครับ ในคลิปนี้ก็คือหัวข้อเรื่องนะครับ การจัดการนะครับคอกวัวหรือฟาร์มวัวครับ ยังไงก็ฝากแฟนๆนะครับ สนับสนุน การถ่ายทำคลิปด้วยการกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ